พ่อกูขายของเก่า
เปียวพ่อเธอขายของพวกมึงเลยใช่ไหม
ไม่ใช่พ่อเรารับซื้อของเก่าจอดรถเก็บขยะทีนึง
แหม เล่นให้เราคิดว่าขายของพวกมึงซะอีก
ไม่น้องแว่นพ่อน้องแว่นทำงานอะไรวะ พ่อน้องเหรอขายตัวค่ะ พ่อน้องแว่นทำตุ๊ดเหรอ ไม่ใช่พ่อน้องขายตัวดูด อ๋อก็แล้วไป เฮ้ยป่านนี้ปอยไม่มาเหรอวะ มันจะมาได้ไง มันกลัวป๋ากับม้ามันดุจะตายอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าลูกแหง่
เฮ้ยมึงอย่าไปว่ามันดิ แต่กูก็ว่ามันเป็นลูกแหง่เหมือนกันแหละว่ะ
มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่มีปีใหม่สามีตำแหน่งในมัสยิด ส่วนม้าเป็นแม่บ้านที่ดีของชุมชน ตั้งใจขยันทำงาน
ป๋าลูกเราโตเป็นหนุ่มแล้วมากลัวลูกของเราจะติดยาแล้วป๋ารู้ไหม ลูกโคลิกของเราติดเพื่อนที่ไม่ดีที่ท้ายซอยบ้านเราเนี่ย
มาจะให้ป่าทำไงดีกับลูกล่ะ ลูกของเราสองคนก็เป็นเด็กดี ที่อย่างฮาริสมัน ยังเชื่อฟังมากับพ่อเลย นี่ฮาริสมาหาป่าสิ อ๋อไม่มีอะไรป่ามาชวนนั่งเล่นเฉยๆ
ป๋าก็สอนศาสนาโคลิกให้เยอะหน่อยเวลาป๋าละหมาดป๋าก็ชวนลูกทุกครั้งเพราะว่าลูกต้องดีเพราะป๋าทำเป็นตัวอย่างให้ดูแน่เลย
มาอย่าลืมนะพอเล็กมันโตแล้วมันมีความคิดเป็นส่วนตัวสูง
ในขณะนั้นฟอเรสก็เดินขึ้นมา
มีอะไรหรอพอลิก ป๋าไปก่อนพอลิกมีเรื่องจะคุยกับมะ
มะพอลิโตเป็นหนุ่มแล้ว
แล้วไงลูก
พอลิอยากมีมอไซค์กับเพื่อนๆท้ายซอยเวลาพอลิกลับบ้านก็กลับบ้านเร็วไม่ได้รถเมล์มันติดมันมาช้ามาละหมาดกับม้ากับป๋าไม่ทัน
แล้วมึงอยากได้มอเตอร์ไซค์ไปทำอะไรวะ
ก็กูอยากได้มอไซค์กับเพื่อนๆท้ายซอยไงล่ะ
เอาอย่างนี้มาขอปรึกษาป๋าก่อนเพราะบ้านเราไม่ค่อยมีเงิน
มาก็ต้องซื้อไม่ได้นะเพราะคอลิสอายเพื่อนท้ายซอย
มะและป๋าได้ปรึกษาหารือเรื่องที่คอริสต้องการซื้อมอไซค์เหมือนเพื่อนที่อยู่ท้ายซอย
ป๋าเมื่อวานนี้คอลิสบอกกับมะว่าอยากมีมอเตอร์ไซค์1 คันเพื่อขับไปโรงเรียน
มามึง อย่าเลยนี่คือจุดเริ่มต้นของเด็กที่เสียเรื่องการเรียนสิ่งที่ตามมาคือมีแฟนมาคิดได้ดีๆนะ
ไม่หรอกป๋าลูกของเราเป็นเด็กดีขยันเรียนคอลิสบอกกับมะว่าถ้ามีมอเตอร์ไซค์ก็จะกลับมาละหมาดกับมะกับป๋าทันเอาอย่างนี้มะมีเงินอยู่5,000ที่ธนาคารเดี๋ยวมะเอาเงินไปซื้อมอเตอร์ไซค์ให้กับลูก
มาอย่าไปตามใจมันมากถ้ามันอยากได้ก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยน
เออป่าเห็นเรื่องกับฮาริสมันไหนฮาริสไปตามคอเลสมาสิ
ป๋ามีอะไรคอลิสเหรอ
ฮาริสอยากได้มอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าอยากได้ต้องมีข้อแลกเปลี่ยน
เขาแลกเปลี่ยนอะไรเหรอป๋า
คอลิสต้องตั้งใจเรียนทั้งทางด้านสามัญและศาสนามาละหมาดให้ครบ5 เวลาถ้าคอลิสเป็นเด็กดีมันจะทำงานเก็บเงินซื้อมอเตอร์ไซค์ให้คอลิส
ได้มาคอลิสจะตั้งใจเรียนทั้งทางด้านสามัญและศาสนามาละหมาดให้ครบ5 เวลา
เฮ้ยเพื่อนในกลุ่มเรามีมอเตอร์ไซค์กันหมดแล้ว
แล้วทำไมวะ เออเนี่ยในกลุ่มเราเหลือคอลิสคนเดียวที่ยังไม่มีมอไซค์ เออเดี๋ยวคอลิสมาเราแซวหน่อยแล้ว
ให้คนไม่มีมอไซค์มาเลยเว้ย
คอลิสมาก็ยังไม่ซื้อมอเตอร์ไซค์ให้อีกเหรอ
ม้ามันจะซื้อมอไซค์ให้ได้ไงในเมื่อม้ามันไม่มีตังค์
เออแกต้องบังคับม้าแกให้ซื้อมอไซค์ให้ได้นะเว้ย เออเราก็ว่าอย่างนั้นแหละ
เออเดี๋ยวมาเราก็ซื้อเองแหละเออเดี๋ยวพวกเราจะคอยดูรถมอไซค์ของคอลิสกัน
เฮ้ยจากคนนี้เหรอจะมีมอไซค์
เออเดี๋ยวมึงคอยดูมอไซค์คันใหม่กูละกัน
เฮ้ยม้ามึงทำไมรีดผ้าเยอะขนาดนี้
ไม่ได้หรอกป๋าเราต้องทำงานหนักเพื่อเก็บเงินซื้อมอเตอร์ไซค์ให้คอลิสมัน
มาพักก่อนก็ได้นะเดี๋ยวฮาริทำแทนเอง
ไม่เป็นไรมาทำไหว
มาเป็นอะไร
มาเป็นอะไรหรือเปล่า
ไหนฮาริไปตามขอเล่นมาสิ
เป็นอะไร
ก็เพราะมึงมาต้องเหนื่อยมาต้องทำงานหนักเพื่อซื้อมอเตอร์ไซค์ให้มึง
ป๋าเดี๋ยวคอลิสดูแลม้าเอง
เมื่อคอลิสได้รู้ว่าม้าต้องทำงานหนักเพื่อซื้อมอเตอร์ไซค์ให้แก่ตน คอลิสจึงนำม้าไปส่งโรงพยาบาลและดูแลรักษาม้าจนม้าหายป่วย
ม้าเป็นยังไงบ้าง
มาหายดีแล้ว เดี๋ยวมาจะซื้อมอเตอร์ไซค์ให้คอลิสเพราะคอลิสช่วยดูแลมาจนหายป่วย
ขอบคุณครับม้า